ของชอบเลย สบงไหทองคำครับ ได้ฉายาใหม่แล้ว สบงไหทองคำ ค่าย ได้ค่ายใหม่แล้ว รอเซ็นสัญญาสบงบอก <laughs> สบงครับบักสบง สบงมันชอบไห ไอ้บงครับไอ้บง สวัสดีทุกคน สวัสดีขอบคุณที่เข้ามาชมเข้ามารับชม เฮียจีวอนครับ เฮียจีวอน สวัสดียามเช้าๆตอนเช้าๆ 8:22 น.ท่านใดที่กำลังเดินทางไปทำงาน ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอให้เดินทางปลอดภัย เฮียจีวอนมาทักทาย บักสบงด้วยเนี่ยบักสบงโอ้มันเล่นคนเดียวสมน้ำหน้ามัน เล่นกับไหครับชอบไห นี่ ดูมัน โอ่งดินโอ่งดิน มีโยมจากศรีสะเกษโยมจากศรีสะเกษนำมาถวายนำมาให้เฮียจีวอนตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่2 ปีที่แล้ว โอ่งนี้ นำมาให้เฮียจีวอนตั้งแต่2 ปีที่แล้ว ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ใช้ ให้บักสบง ส่วนเฮียจีวอนเขานอนครับ สวัสดีทุกคน48ท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชม เฮียจีวอน กลับมาจากเที่ยวขึ้นกุฏิแล้วขึ้นกุฏิก็กิน ซุปนะกินซุปญี่ปุ่นซุปบำรุงเสร็จก็นอนครับ นอน เฮียจีวอนครับ เฮียจีวอนไปพันฟาง สบง ดูบักสบง มันได้ของเล่นใหม่ของเล่นนี่บักสบงจะเหมาหมดเลย ของเล่นหมดทุกอย่างบักสบง มันเหมา นี่คือบักสบงครับ ดูมัน ตัวมึนตัวตึงตัวดื้อหมดทุกอย่าง ตัวสร้างสีสันหมดทุกอย่างอยู่ที่บักบง ได้อะไรมาใหม่ๆนี่ มันจะครอบครองหมดเลย เมื่อเช้าแย่งกันกับพี่ด้วย แย่งกันกับเฮียจีวรด้วยโอ่งนี่แหละ แย่งกันด้วย มันจะตีกันในโอ่ง เมื่อเช้า ต้องมาห้ามทัน ใบที่สองต้องเข้าแล้วโอ่ง สวัสดีญาติโยมเจริญพรสาธุชนญาติโยมทั้งหลายช่วงเช้าๆมาพบกับบักสะบงไหทองคำ <laughs> บักสะบงไหทองคำครับ ก็ ท่านใดที่กำลังเดินทางไปทำการทำงานเดินทางไป กิจการการงานธุระประปรังที่ไหนที่ใกล้ที่ไกลก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ ขอให้เดินทางปลอดภัย ไหนี่ไม่ร้อนบางคนเขาบอกว่า ให้น้องเข้าไปอยู่ในไหทำไมน้องเขาร้อนขนเขายาวเขาบอก โอ้ย ก่อนที่ ไม่รู้จะพูดยังไงเรื่องคอมเมนต์เนาะ ต่างคนต่างจิตต่างใจต่างคนต่างความคิดเห็นก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ว่าต้องสัมผัสเอง โอ่งนี่มันเป็นโอ่งดินเป็นโอ่งดินเย็นมากๆเลย ขนาดอากาศร้อนโอ่งยังเย็น เขาเก็บความเย็นไว้ได้ดีมากโอ่ง ไห บางคนบอกโอ่งมันร้อน บักสะบงขนมันยาวเดี๋ยวเขาก็เป็น heat stroke เดี๋ยวเขาก็เป็น heat stroke ให้เขาเข้าไปทำไม ต่างๆนานา แต่ละวี่แต่ละวันแต่ละเหตุการณ์แต่ละ ทุกสิ่งทุกอย่าง ตกอยู่ที่ การคอมเมนต์หมดเลยก็ไม่เป็นไร เนี่ยแต่ว่าบักสะบงมันชอบครับ โอ่งไหนี่เป็นไหดิน ไหดิน มันเป็นดินเผา ดินเผามันเก็บความเย็นเย็นมากๆเลย แมวเขาชอบอยู่ ส่วนเฮียจีวร หมดสภาพครับออกไปเที่ยวกลับมาเนี่ย เฮียจีวร <laughs> บักหลาเมื่อยบ่ บักหลาเมื่อยบ่ ลูกหล่อไหมครับ ลูกชายหลวงตาหนึ่งเดียว นั่งสมาธินี่นิ่ง เหมือนกับตุ๊กตา โอ้ยอมมากเลยยอมเฮียจีวร เนี่ย ดูบักสะบงเรียบร้อยไหม บักสะบง ดูมัน <laughs> นอนครับ ดูแมว แมวมันนอน บักสะบงครับ พามาดูความน่ารักของบักสะบงครับ พามาดูความน่ารักของบักสะบง ดูมันนอน สุดสุดเรียบร้อยเลย บง ความน่ารักของบักสะบง ดูมันนอน เอามือไขว้กัน <laughs> ตัวตลก บักสะบงนี่มันเป็นตัวป่วนตัวตลก เมื่อคืนดราม่าต้องรีบปิดคอมเมนต์ก่อน ต้องรีบลบคอมเมนต์ก่อน ต้องรีบลบคอมเมนต์ เขาบอกว่าสะบง เขาบอกว่าแมวขนเยอะขนยาว ยังให้ไปอยู่ในโอ่งอีกว่างั้น ไหนี่โอ่งนี่ มันเป็นโอ่งดิน มันไม่ร้อนมันเย็นเย็นมากๆเลย มันเย็นมากๆแมวเขาชอบ บักสะบงเขาชอบ เป็นอย่างนั้น <laughs> ความน่ารักของบักสะบงครับ เนี่ย สวัสดีทุกคน ไลฟ์ TikTok ด้วย ไลฟ์ให้ดู TikTok นี่ก็ชอบจังเลยเรื่องดราม่า ก็สวัสดี ช่วงเช้าๆชาว TikTok ด้วย กำลังไลฟ์2ช่องทางแอปฟ้า กับ TikTok ด้วย เข้ามาดูเข้ามาชมตอนเช้าๆ ไม่ได้ไลฟ์ ช่อง TikTok นี่ ตอนเช้ามานาน มาไลฟ์ซะหน่อย มาให้ดูความน่ารักครับ ให้ดูความน่ารักของลูกชายหลวงตา ลูกชายหลวงตาลูกชายพระอาจารย์ ลูกชายพระอาจารย์เชษฐ์เขาว่า ลูกชายอาจารย์เสกเขาว่า ลูกชายอาจารย์เสก บักสะบงครับบักสะบง ชาว TikTok เข้ามาแล้วก็เคาะหัวใจเคาะหน้าจอให้หน่อย เคาะหน้าจอให้ด้วยเปิดค่ามองเห็นให้ด้วย มาดูไลฟ์ลูกชายหลวงตา เจริญพรสุขสวัสดีคุณโยมญาติโยมทุกคน บางคนเนี่ยจะมาชี้แจง เรื่องบักสะบงมันนอนในไห มันนอนในโหลนี่แหละ นอนในโหลนี่แหละ ไหนี่มันเป็นไหดินเนี่ยไหดิน มันเป็นไหดิน มันไม่ร้อนมันไม่ร้อนบางคอมเมนต์บอกว่า ทำไมต้องให้น้องเขาขนยาวทำไมต้องให้น้องเขาไปอยู่ ในโหลด้วย ทำไมต้องให้น้องเขาไปอยู่ในไหด้วยเขาบอก ในไหก็คือตรงนี้ตัวนี้แหละ ไหทองคำ ทำไมให้น้องเขาไปอยู่ในไหด้วยเขาบอก น้องเขาขนยาวเขาร้อนเขาบอก โดยที่ไม่รู้เลยว่าไหเป็นไหดิน มันเป็นโอ่งดินเป็นไหดิน มันเย็นมันเก็บความเย็นได้ดี เย็นมากๆขนาดอากาศร้อนๆมันก็ยังเย็น ก็เลย มา ชี้แจงให้ดูให้ฟัง TikTok 500 กว่าท่านตอนนี้ที่เข้ามาดูเข้ามาชม แอปฟ้า 104 user ขอบคุณมากมาย ตอนเช้าๆขอให้ทุกคนเดินทางไปทำการทำงานอยู่ในรถอยู่บนท้องถนนก็ขอให้ปลอดภัย ขอให้ปลอดภัย ขอให้ถึงที่ทำงานโดยสวัสดิภาพ โอ้วันนี้วันอาทิตย์ ลืมไป เมื่อนี้วันอาทิตย์เนาะวันนี้วันอาทิตย์เป็นวันที่พักผ่อนเขาบอก เป็นวันพักผ่อนกับครอบครัว บางคนทำการทำงานก็ขอให้เดินทางปลอดภัยบางคนพักผ่อนก็ขอให้พักผ่อน ด้วยความสุขกับครอบครัว ท่านใดที่ทำมาค้าขายก็ขอให้ ค้าขายได้กำไร ค้าขายได้กำไร นะ บักสะบงครับบักไอตัวป่วนบักสะบง เคาะหัวใจเคาะหน้าจอให้หน่อย TikTok ชาว TikTok เคาะหัวใจเคาะหน้าจอให้หน่อย ก็มาไลฟ์2ช่องทางให้ดูความน่ารักหลายหลายคนหลายๆท่าน อยู่ต่างประเทศก็อยากดูไลฟ์เฮียจีวอนบักสะบง ตอนนี้บักสะบงกำลังมาแรงครับ น้องสะบงกำลังมาแรง ยังไงก็เทียบเฮียจีวอนไม่ติดไม่ได้หรอก เพราะว่าบุคลิกของเฮียจีวอนกับบักสะบงนี่มันต่างกัน บุคลิกมันต่างกัน บักสะบงนี่ตัวป่วนตัวป่วนตัวตึงตัวสร้างสีสัน แต่ว่าเฮียจีวอนนี่เขาเป็น แมวชอบสงบชอบนิ่งสงบ เฮียจีวอนเขาชอบนิ่งชอบสงบครับ อยากดูเฮียจีวอนไหม เบื่อแล้วบักสะบงหน้าตามันดื้อเฮียจีวอนครับ สวัสดีชาว TikTok ด้วย บักสะบง ให้ดูบักเฮียจีวอน แอปฟ้า เนี่ยแอปฟ้าก็ดูบักเฮียจีวอน TikTok ก็ดูเฮียจีวอน เขาเพิ่ง กลับเข้ามาเขาเพิ่งกลับเข้ามาจากข้างนอกไปเที่ยวมา ครับ ไปเที่ยวข้างนอกมา กลับเข้ามากินซุป ตอนเช้ากินซุปญี่ปุ่น ตอนเช้ากินซุปญี่ปุ่น บำรุงร่างกายบำรุงขนบำรุง ให้มีเนื้อมีหนังให้มีพุงซุปญี่ปุ่น <laughs> ก็กินเสร็จแล้วก็นอน อาหารเบา ส่วนผักก็กินแล้วส่วนผักตอนเช้าก็กินแล้ว เฮียจีวรตัวจริงเสียงจริง นั่น นะ สบง บักสบงนี่มันต้องมีคนเล่นด้วยถ้าไม่มีคนเล่นด้วยนี่ มันจะเล่นคนเดียว มันต้องมีคนหยอก หยอกบักสบงนี่ใครที่มาหาเฮียจีวร เล่นกับบักสบงนี่เล่นแรงได้ เพราะว่าเขาชอบแรงบักสบงนี่เขาชอบความรุนแรง สบงนี่เขาชอบความรุนแรง ต้อง ปั้มกันอย่างหนักเลยบักสบงแต่ว่าเฮียจีวรนี่เขาชอบความสงบ เขาไม่ชอบเสียงดังเฮียจีวรเขาเป็นแมวที่รักสงบเป็นแมวที่ชอบสงบ นี่คือเฮียจีวร เขาไม่ชอบความวุ่นวาย ดังนั้นคนที่มาหาเฮียจีวรนี่ถ้าตั้งใจมาหาเฮียจีวรนี่ ต้องเงียบที่สุด ต้องเงียบเวลาเขานั่งสมาธิให้ดูนี่โอ้ต้องเงียบเงียบมากๆเลย เพราะว่า เขาไม่ชอบเสียงดังแต่ว่าบักสบงนี่บุคลิกของบักสบงนี่ เขาชอบความ รุนแรงเขาชอบความรุนแรง สามารถเล่นได้เล่นหนักๆได้ TikTok 500กว่าท่าน ขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาชม เฮียจีวรน่ารักขอบคุณมากมายจีวรหางสีขาวใช่ไหม นี่คือจีวร ปลายหางเขาจะสีขาวเฮียจีวร หน้าตาไม่เหมือนกัน มันก็ไม่เหมือนกันเท่าไหร่ ส่วนบักสบง บงบงมานี่เร็ว มานี่ บักลาเด้อ เร็วเร็วเร็วนู่นบักสบงครับ นู่นบักสบง โอ้ลืมเอาช่อง TikTok ไปให้ดูบักสบงเมื่อกี้นี่ ตอนนี้ไลฟ์ทั้งสองช่องทาง ทาง TikTok กับทางแอปฟ้า แอปฟ้า100ท่านที่เข้ามาดู TikTok ประมาณ500กว่าท่านขอบคุณมากมายสาธุ ขอบคุณที่รักเมตตาเฮียจีวรเสมอมา ขอบคุณที่คอย support ขอบคุณที่ คอย เป็นกำลังใจ ให้เฮียจีวรขอบคุณที่ดูคลิปเฮียจีวรทุกคลิป บงมานี่เร็ว บงมันอยากขึ้นครับ <laughs> บง ดูบักบง บักบงมันอยากขึ้น คือขึ้นบ่ได้บอกว่าละ เอาพอเอาขึ้นมา ขึ้นบ่ได้นอนซะเลย เอาบ่ได้นอนซะเลย น่ารักไหมบักสะบง ทุกเช้า ไปเล่นกลับขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องหวีขนหวีขนเช็ดตัวเช็ดเท้า ให้สะอาด ให้สะอาด เพราะฉะนั้น ก็รับรองความสะอาดของบักสะบงขนเขานุ่มมาก ขนนุ่มขนไม่ติดกัน ขนไม่เป็นก้อน ลูกชายหลวงตาทุกตัวนี่ขนไม่เป็นก้อน จีวรครับ จีวร จีวร เฮียจีวรตัวจริงเสียงจริงครับ เนี่ยมัน เฮ้ยยังกะวะ เฮ้ยยังกะวะ เนี่ยตัวจริงเสียงจริงเฮียจีวร เป็นไงบ้างโอ้มาเป็นไงบ้าง ลงมาเดี๋ยววะ เนี่ยเดี๋ยวมันสิล่มแล้วเดี๋ยวมันสิล่มแล้วนะ โอ้ ลงมาเลยวะ มากันนี่ นี่คือเฮียจีวรครับตัวจริงเสียงจริง ขอบคุณของขวัญ สาธุสาธุ ขอบคุณที่ส่งของขวัญให้ชาว TikTok ไม่มีของขวัญก็ไม่เป็นไรเนาะ แค่เคาะหัวใจเคาะหน้าจอให้ก็พอแล้ว แค่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากดหัวใจให้แค่นี้ก็ รักเมตตาเฮียจีวร ก็ขอบคุณมากมายชาว TikTok ขอบคุณ ชาวแอปฟ้าด้วยขอบคุณมากมาย เฮียจีวรเขาสะอาดสะอ้านขนเขาสวย หลวงตาจะดูแลขนเขาเป็นอย่างดีเฮียจีวร เป็นอะไรไม่ได้เลยเฮียจีวร จะตรวจดูเรื่องเชื้อรา ตรวจดูเรื่องเชื้อราเรื่องอะไร ไม่มีเชื้อรา เขาไม่มีเชื้อราทุกซอกทุกมุม เนี่ย เฮียจีวร จีวร เอิ้นว่าปาก เนี่ย ก็ นอนดูนก นอนดูนกข้างนอกครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติของแมว ก็เฮียจีวอนเขารักสงบ เขารักสงบเขาไม่ชอบความวุ่นวาย แต่บักสะบง เขายังเด็กอยู่เขา ยังเด็กอายุเขาก็1 ปี 5 เดือน1 ปี 5 เดือนเขาก็ชอบเล่นบักสะบงนี่ชอบหยอก ใครที่มาหาเฮียจีวอนเล่นกับบักสะบงนี่เล่นได้ทั้งวัน สะบงนี่เล่นแรงได้ ชอบความรุนแรงบักสะบง ขอบคุณสาธุสาธุ เนี่ย คือความน่ารัก ของเฮียจีวอนตอนเช้าๆวันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์ ขอให้ทุกคนหยุดพักผ่อนหยุดทำการทำงานพักผ่อนกับครอบครัวขอให้มีความสุข พักผ่อนให้มีความสุข กับครอบครัว เฮียจีวอนก็มาส่งความสุขตอนเช้าๆมาส่งความสุขตอนเช้า ให้บรรดาญาติโยมมีความสุขกับการใช้ชีวิต อย่าได้ประมาท เงินทองหายากก็ใช้สอยอย่างประหยัด เงินทองหายากใช้สอยอย่างประหยัด การทำบุญไม่จำเป็นที่ต้องทำที่วัด บุญกุศลไม่ได้อยู่ที่วัดบาปบุญไม่ได้อยู่ที่วัด วัดเด่นวัดดังวัด สูงสง่า วัดเจริญรุ่งเรือง ไม่มีบุญไม่มีบาป <coughs> บุญบาปบาปบุญอยู่ที่ใจของท่านเอง ท่านอยู่ที่บ้านเลี้ยงดูลูกหลานเลี้ยงดูพ่อแม่ท่านก็เป็นบุญ นั่นแหละตัวบุญ เกิดความสบายใจทำแล้วสบายใจทำแล้วปลื้มปิติใจ นั่นแหละตัวบุญ บุญไม่ได้อยู่ที่วัดเจริญรุ่งเรือง โยมเอาเงินเป็น10 ล้าน20 ล้านไปประเคนถวายวัด ถ้าจิตใจของโยมนี่ อยู่ใน ความ อยู่ใน ความต้องการอยู่ในความต้องการบุญมันก็ไม่ได้บุญ คนที่ได้คือวัด วัดได้อะไรวัดได้เงินนั่นมันเป็นอย่างนั้น ส่วน บุญกุศลอยู่ที่ใจของโยมอยู่ที่ใจของญาติโยมทุกคน ทุกคนมีบุญมีกุศลของตัวเอง ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรก็ตาม คริสต์อิสลามมุสลิมหรือว่าศาสนาชิกศาสนา พุทธก็ตามบุญอยู่ที่ ใจของท่าน ทุกศาสนา เกิดเป็นเทวดาได้ นะ มันสิมากวนอายอีกแล้ว มันสิมากวนอายอยู่แล้วบางอันนี่ หลายหลายคนเข้าใจผิด หลายๆคนเข้าใจผิดมาตลอดว่าบุญอยู่ที่วัด หลายๆคนเข้าใจผิดมาตลอดว่าบาปอยู่ที่วัด บักลาเยจังสันจังสี่เด้อในวัดมันบาป ไม่ใช่บาปอยู่ที่ใจของท่านเอง อยู่ที่ใจของท่านเองอะไรนะโมอย่างนะโม ดังนั้นญาติโยมที่ บางคนบอกว่าเข้าวัดไม่ได้หรอกเข้าวัดไม่ได้หรอกไปวัดไม่ได้หรอกเงินไม่มี ไม่ได้บุญกับเขาหรอกมันไม่ใช่ อยู่ที่ใจของท่าน อย่างนะโม ห้องให้อย่าง จิไปใส่ เนี่ยเฮียจีวรครับ เฮียจีวรให้เขาใส่เสื้อขาว นั่งสมาธินั่งสงบนิ่งฟังธรรมนี่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้บุญนะเขาได้บุญ ถ้าจิตใจของเขาสงบนิ่ง เขาพอใจในการกระทำนั่นแหละตัวบุญ นั่นแหละบุญของเขา ถ้าเขาไม่พอใจในการกระทำ ถ้าเขาไม่สงบนิ่งเขาไม่พอใจในการกระทำ เขาก็ลุกเขาก็ไม่ทำนั่นแหละ เขาก็ไม่ได้บุญนี่มันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่า เขาไม่ได้บุญ นั่งฟังธรรมสงบนิ่งเขาไม่ได้บุญไม่ใช่ บง บง บักอันนี้ บักบง